สวัสดี FC แฟนเพจทุกท่านนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ อีกหนึ่งคันนะฮะ ในงาน เครื่องยนต์นะคันนี้เฟสต้า 1.4 นะครับนะด้วยการน้ำเดือดน้ำดันน้ำหายนะฮะ
น้ำพุร้อน
สาเหตุหลักๆของคันนี้นะขาดการดูแลบำรุงรักษานะฮะเรื่องระบบน้ำนะครับ เปลี่ยนถ่ายไม่ตามระยะนะทำให้ กลายเป็นกรดกัดนะดูนะดูที่ประเก็นนะครับเป็นคราบน้ำนะครับ นี่คราบรั่วกำลังอัดรั่วทำให้น้ำมันดันขึ้นมานะครับ นะแล้วก็มาดูในส่วนของ เสื้อสูบนะฮะอันนี้ ผุก่อนนะครับนี่นะ
มันเป็นอย่างอ่าง
สูบที่ 4ตัวปัญหานะ ผุก่อนนะครับ
นี่พยายาม
ทั้งแถบเลยเนี่ย นี่นะ1กับ2ไม่เท่าไหร่นะ
เราถ่ายคลิปแป๊บ
แต่ว่านี่ รั่วหมดเลย
หมูเลยครับพี่ตาม
ผุหมดเลยนะเป็นร่องรอยกำลังอัดรั่วออกไปนะนี่นะสูบ4หนักกว่าเพื่อนนะครับ ก็ คันนี้แนะนำ FC นะ short block เลยจบนะเพราะอะไรรู้ไหม น็อตก็ถอนนะเห็นเกลียวน็อตไหมครับ นี่น็อตถอนด้วยนะฮะ ทุกตัวนะคันนี้ short block จบนะครับกับเคสนี้ใน Ford Fiesta เครื่องยนต์ 1.4 นะครับ